เสียงใครเสียงใครมาแล้วมาแล้ว <laughs> ลุงมาแล้วนะคะ อันนั้นคือเสือพาไปนะคะ
เทพทหารเป็นยังไง
มาแล้วมาแล้ว <laughs> อาบน้ำอยู่ก็ออกมาเลย
มากันเลยมักนาวยาก
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
มักนาวยาก
อาบน้ำอยู่ก็วิ่งออกมาเลยโอ้โห
แล้วรู้ได้ยังไงว่ามาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าก็ได้ยิน
ได้ยินเสียงเหรอ
เอาลุง
ฮะ ได้ยินเสียงเหรอ
ลุงเปิด
เฮ้ยได้ยินเสียง
ดังมากที่ไหน
โอ้โห
วิ่งมาเลยยังไม่ได้หวีอะไร
เอาไปไป
<laughs> ออกจากห้องน้ำก็วิ่งเลย
อันอันนี้น่าจะเน่าแล้วป้านี่
เดี๋ยวขนสับปะรดเข้าบ้านก่อน
ฮะเพื่อนนะยาย
อันนี้เน่าแล้ว
แล้วบอกให้ลุงทิ้งไปดิ
มันเหม็นแล้ว
แล้วลุงก็ไม่ทิ้งเอามาทิ้งที่นานี่แหละ
อ๋อ เอออุตส่าห์ซื้อก็ต้องขนมานี่
เป็นที่ระลึก ทิ้งที่นนท์ไม่เป็นที่ระลึกทิ้งที่นี่
<laughs> มันก็น่ากินอยู่นะ
ลงแล้วนะคะ
เอาฝากลงแล้ว
โอ้ เอาไปตากแห้งกินทำมาเป็นยาจับใจ
เออ มาแล้วมาแล้ว เดินทางปลอดภัยดีใจด้วย มาถึงบ้านเราแล้ว พักผ่อนให้สบาย
อย่าออกมาอย่าออกมา
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอลุง
โอ้ย มาแล้วเจ้าของมาดีใจดีใจโอ้โหโอ้โหโอ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง ฮานพุ่นแม่เจ้าอยู่นู่นลูก <laughs> อ้าวอะไร
เฮ้ยเฮ้ยดีใจดีใจดีใจเจ้าของมาเดี๋ยวรออืม วันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ
ใจก็เลยใจก็
โอ้ดูดู ดู
ไม่รู้
ดู
เอาเอา
เอา
เอาหลงแม่แล้ว
เอาแม่มาแล้วแม่โอ้โหเอาเอาดมทุกคนดมทุกคน
หลงหลงหลง หลงหลง
อืม
ไปดมกลิ่นดมกลิ่น
<laughs>
หลงแม่เลย งานนี้
คงอาจจะคิดถึง
อืม
เอาเอา
เอาเอาหาแนว
อืม อ่ามาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งแล้วมาอีกตัวหนึ่งแล้ว
หาจะกินแล้วหาอันที่จะกินแล้ว
โอ้โหดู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 
โอ้โหหาที่จะกินแล้ว อุ้ยอุ้ย
อ้าว ทำไมวนอยู่กับแม่คำใสอ่ะ
เอาแล้ว
ไม่รู้
แม่คำใสไปทำอะไรมา
อาบน้ำมาแล้วก็ยังไม่หวีผมเลย
รีบเลย
มันดมมันดม
รีบได้ยินเสียงรถก็โอ้โหใช่หรือเปล่าก็
รีบเลย จ้ะเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
วิ่งออกมา ก็เงียบๆปกติ แต่คืออ่าช่างใหญ่ไม่อยู่ก็เหงา
โอ้ยังเหงาอีกบ่
เหงาแล้วไม่ได้ยินเสียงเจ้าไม่ได้ยินเสียงเสือ
พ่อฟื้นก็ยังอยู่นะยังเหงาอีกบ่นี่
หืม
ยังพ่อฟื้นอยู่นะยังเหงาอีกนะ
อ่าพ่อฟื้นอยู่ก็เหงามันน้อยคน ฮู้
เอ๊ะพ่อเปากลับแล้วเหรอ
กลับแล้วค่ะกลับเมื่อ
กลับวันนี้แหละคิดว่าลุงจะมาก็กลับลูกชายจะไปอะไรนะตอนพรุ่งนี้แต่เช้า
อ๋อ โอ้ค่ะค่ะอืม
เพิ่งกลับไปเนี่ยค่ะ
อืมก็เพิ่งกลับไปก็สวนทางกันนั่นแหละ
นั่นเห็นว่าแล้ว
อ่า แล้วเป็นไงบ้างไปเที่ยวมา
อ่ะมามาเสือมาอยู่มาอยู่ในคลิปอยู่ในคลิปมา
สบายเอาเอามา
มามามา
มาเราให้เขาหน่อยเราให้เขาหน่อย
อืม
เออ
มามา
ไหน
มา
อยากรู้อยากรู้
มาเสือมาเพราะว่าคน คนที่เป็นไกด์นำเที่ยวที่จัดทริปนี้ก็เป็นเสือพาไป
ไม่ได้ไป
เป็นหัวหน้าคณะทัวร์
หัวหน้าคณะทัวร์
อ๋อ
ไกด์นำเที่ยว
เป็นเป็นพระเอกเลยนะคะ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะโคกหนองนาทัวร์แล้วกัน
<coughs>
จ้ะ
นะครับ อย่างแรกเลยก็
พ่อฟื้นน่ะ ได้ยินตบมือแป๊ะๆอยู่อ้อเอ็นเออเสือลุกมาโอ้ยลุกได้ไงค่อยหลับแล้ว
<laughs> อืม
อ่ะเดี๋ยวให้เสือเล่าให้ให้ก่อนเนาะเออ
เอาเป็นเอาเป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันเนาะคืออย่างแรกเลยเนี่ยเราได้เห็นคอมเมนต์จาก
เออ
เอฟ ซี นะที่เข้ามาดูคลิปทุกช่องเลยนะทุกคนดีใจนะที่
ค่ะ
นะพวกเราได้ไปเที่ยวครั้งนี้นะแล้วก็ นะหลายสถานที่เนี่ยเขาไม่เคยไปนะ
ใช่ใช่
อย่างบางที่เนี่ยเขาเคยไปตั้งแต่สมัยสิบห้าปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วอย่างสวนนงนุช
ค่ะ
นะตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะมากนะไม่เหมือนเดิมแล้วนะหรือ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
แม้แต่สวนสนุกนะครับหลายคนก็ไม่เคยไปนะฮะเคยไปแต่แบบสวนน้ำเล่นๆเล็กๆแถวๆบ้าน
อืม ใช่ อืม
ค่ะ
นะแต่นี่คือสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็ นะเขาบอกว่าเหมือนกับได้ไปเที่ยวกับเราด้วยนะได้หัวเราะ ได้ขำได้ฮากับ
ฉันก็ดูคลิปอยู่นะ
เอ่อกับกับสิ่งที่พวกเราได้ทำอยู่นะครับ <laughs> แต่ขอบคุณจริงๆเลยก็ต้อง
วันนั้นสนุก
ขอบคุณไปยังนะเจ้าของสถานที่ทุกที่
ค่ะ เจ้าของสถานที่
นะครับเจ้าของ นะเจ้าของสถานที่ท่องเที่ยวเจ้าของ
เออ
อ้าวทำไมมันมืด
สถานที่พักที่ให้การ
ค่ะ
แท้
ต้อนรับคุณลุงคุณป้าแล้วก็ทีมพวกเราอย่างดีมากนะ
ใช่ อืม
เราไปตรงไหนนะเราก็ นะได้ นะถูกพูดถึงนะถูกเชิญชวนนะมาต้อนรับด้วยตัวเองอย่างผู้จัดการสวนนงนุชก็มาต้อนรับด้วยตัวเองนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
เจ้าของ ท้องที่ รีสอร์ทนะ
รีสอร์ท
บ้านพูลวิลล่าคุณบลูก็มารอต้อนรับด้วยตัวเอง
อืม
โอ
ค่ะ
นะครั้บผมแล้วก็ผู้จัดการพัทยาปาร์คที่เราขึ้นหอคอยไปกินอาหาร
ค่ะ
ทะเลซีฟู้ดผู้จัดการของพัทยาปาร์คก็มารอรับด้วยตัวเองอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่า
ค่ะ อืมประทับ ประทับใจเนาะ
ประทับใจมากนะครับที่เขาให้ให้ให้ความสำคัญกับเรานะฮะเพราะพี่เสือเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยนอกจากว่าการไปของเราไปถ่ายให้เขา
อืม ค่ะ
นะรู้จักสถานที่เหล่านั้นให้มียอดวิวให้มีการเห็นมากขึ้นเหมือนเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์
อืม
นั่นคืออีกส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่ง
เป็นการโปรโมท
ค่ะ
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราถือว่าเราได้รับเกียรตินะเขานะเข้าใจเรานะว่าเออนะสิ่งที่พวกเราไปนั่นคืออะไรนะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆสถานที่ด้วยนะครับแล้วก็สนุกจริงๆนะอย่างโชว์ล่าสุดเอ่ออ่าล่าสุดที่เราไปดูคือปลาโลมานะ
อืม ค่ะ อืม
ปรมา
ก่อนที่จะกลับเนี่ยนะฮะหลายท่านก็นะคงจะเห็นในคลิปของอ่าของป้าแตนชาแนลแล้วนะฮะเห็นน้องโอมถ่ายรูปตลอดการแสดงหนึ่งชั่วโมง
อืม
โอ้โห
ไม่วางโทรศัพท์เลย
ไม่วางโทรศัพท์เลยนะเขา
สุดยอด
ซูมนะ
ชอบมากนะฮะ
<coughs>
ก็
อืม
เห็นอยู่
ก็ถือว่าเอออย่างน้อยเนี่ย
เป็นตากล้องให้แม่
อืมพี่เสือถือว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ทำให้ เอฟ ซี ได้เห็นน้องโอมในในครั้งนี้เยอะสุดแล้วตั้งแต่เอาตรงๆเนาะตั้งแต่เราอยู่ตรงนี้มา สามสี่ ปีเนี่ยนะหลายคนบอกว่านี่แหละเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นน้องโอมนะน้องโอมคือให้ได้ถ่ายนะครับแต่ว่า
อ่ะอ่ะอันนี้ครั้งแรกของเสือ
อืม
ที่น้องโอมแบบเขาเห็นโอม
อืม
แต่ของเราเนี่ย เป็นทริปที่ไปเที่ยวสวนสนุก
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
อ่า โอมเขาสนุกสนานตั้งแต่นั้น แต่อันนี้เป็นครั้งแรกของเสือเนาะ
อืม
ที่ได้สัมผัสโอม
ได้สัมผัสได้พูดคุยได้คลุกคลีแล้วก็
แบบโอ้โห <chuckles>
พี่เสือถ่ายคลิปทุกครั้งพี่เสือก็จะให้น้องดูก่อนว่าอ่ะโอมมันเห็นประมาณนี้นะ
ใช่
โอเคไหมโอเคบอก
คือต้องขออนุญาตเขาก่อน
ได้ครับอืมเขาก็โอเคได้ครับ
ทุกครั้ง ได้
น่ารักตรงนี้
เห็นนี้ไหมเอาหน้าเห็นนิดหนึ่งได้ลงได้ครับลงเลย
แม่แม่ก็ใจฟูเลย
เออ เขาจะบอกเอง
แม่แม่ใจฟูมากเห็นก็เห็นคอมเมนต์ทุกช่องมาโอ้ดีใจได้เห็นน้องโอม
อืม
อืม
อ่าออกมาหน้าสื่อบ้างแล้วก็เล่นสวนสนุก
ล่าสุด ล่าสุด
อืม
ถ่ายรูปคู่กันสี่คนเออ
อืมนั่นแหละ ปกคลิปของป้าแตนชาแนลนะ
<laughs>
ค่ะ ไม่ตอนแรกน้องจะไม่เข้าเฟรม
ภาพนั้น
ค่ะ
เลยพวกเราบอกว่าให้ช่องป้าถ่าย
อืม
ครับ
เออพวกเราจะไม่ถ่ายงด เออ น้องก็เลยยอมไป
ครับผมแล้วก็พี่เสือเอง
เออแล้วป้าก็พูดด้วยเนาะป้าก็พูด
อืม
แล้วมันแบบอยากเห็นภาพครอบครัวนะ เราบอกงี้
อืม
ค่ะ
เออ น้องก็เลยไป โอ้ยดีใจมากเลยแบบได้ภาพได้
ครับ โดยโดย โดยส่วนตัวพี่เสือเองพี่เสือก็ดีใจที่มีคนชื่นชมเราในทางที่ดีเยอะมาก
เอา มันดับแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
อืมคอมเมนต์เข้ามา
อ้าวมันร้อนบอก
ดับแล้ว เออ ดับแล้ว
เขาไม่เชื่อ
โอเคครับประมาณนี้ฮะขอบคุณครับ
ค่ะโอเคนะประมาณนี้ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณคนที่อยู่ที่นาด้วย
อ่า
เออ
เออ
แม่แม่พี่พี่
ไม่ได้หายนะ ไปตรวจดูว่าต้นไม้ต้นอะไร
ป้าป้า
เออน่ารักมากเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้อยตะลองตะแหลงไม่ได้หาย รถเก๋งยังครบ ของของแอนก็ยังครบ
ต้น
รถก็ยังครบ
ต้นไม้ยังอยู่นะ
โอ้ยอันนี้ดับตั้งแต่
มอไซค์อยู่ไหม
อยู่อยู่ก็ยังอยู่มันมันครบหมด
แรกแล้ว
โอ้ น่ารักมากเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยว
เขาดูแลอย่างดี
อ่ะ เดี๋ยวให้ขนมย่าชีไว้ทานนะ
ดูแลอย่างดี
นี่ฮะ
โอ้